กันจ้าไปตลาดนะคะ ไปตลาด ไปตลาดกัน บางคนตัดผม <laughs> ตัดผมหนามา เฮ้ย
แป๊บเดียวนึงใบไม้
โห สวยมาก จักหน่อยมันก็ร่วงเบิดแล้วได้นี่นะ
แป้นี่
ร่วงแล้ว
เป็น700ให้เพิ่นแม่นบ่
พามาตลาดนะคะ พาแม่มาตลาด มาซื้อของก่อนกลับบ้าน <laughs> มาซื้อของก่อนกลับบ้านนะคะ ขนมต้มนะคะ แทนคุณเอาขนมต้ม ยืนกินก็ได้ ยืนกินนะคะ
감사합니다.
แกทำกิมจิมูนะคะ แกทำคนเดียวนะ แกไม่เรียกหมิวมาทำช่วย อ้าว ไอ้ทำสดๆใหม่ๆนะคะ กรอบ กรอบมาก มีความเผ็ด มีความเผ็ดของหัวไชเท้า แล้วก็เผ็ดของพริกนะคะ นะ อร่อย โอ้แม่บอยเหรอ
매워.
เนี่ย หมูหนึ่ง หมูจมแม่บอยเหรอ
무가 매워.
ก่อนที่เราจะทำกิมจิมูนะคะ ต้องแช่เกลือไว้1คืนนะคะ เพื่อให้มูมีความอ่อน อันนี้แม่ย่าหมิวเป็นคนทำเองทั้งหมดเลยค่ะ ก็คือหมิวว่าจะช่วยแกแกแบบว่ายังไงล่ะแกทำเร็วมากเลยแกแบบว่าทำแบบทำไม่บอกใครเลยทำเองคนเดียวหมิวก็อยากช่วยแกนะแต่แกไม่บอกเลยแม่ย่าใครเป็นแบบนี้บ้างคะแม่ย่าใครเป็นแบบนี้เม้นมานะคะ ก็คือเป็นแบบว่าเป็นคนแก่ที่ชอบทำงานทำอะไรก็คือไม่บอกใครก็คือทำเองหมดทุกอย่างไม่ขอความช่วยเหลือจากคนอื่นแม่ย่าหมิวเป็นแบบนี้ค่ะแม่ย่าใครเป็นเหมือนหมิวนะคะเม้นมาเลยจ้า
오빠 분다 했어요 วันนี้หมิวมากินกิมจิมูกับมาม่านะคะ กิมจิมูที่ทำเมื่อเช้านี้ อยากบอกว่าอร่อยมาก ร้อนๆเลย นี่นะคะ กิมจิมูกินคู่กับมาม่า มากเลยค่ะ กรอบมากค่ะ